ครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวัยรุ่นทุนน้อยครับ พามาดูเจ้าฟูโซ่ครับ240ครับคันนี้ นะ240ครับหจก.พระอาทิตย์ครับคันนี้ โอ้เมื่อกี้นี่ควันสวยมากเลยครับ น่าจะวิ่งรถปัก ไปข้างในครับ เดี๋ยวเราไปหาดูรถดีกว่าข้างในมันลึกครับไปยาก ควันสวยๆเลยครับ น่าจะรีแมปเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูรถแมคโครดีกว่า นี่ครับเป็น โอ้ตกลมไต เป็นบรรยากาศที่เขาขุดลอกเสร็จเรียบร้อยครับ รูปคลองก็สวยพอสมควรครับมันก็จะสั่นๆหน่อยเด้อพี่น้อง มันจะสั่นหน่อยครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาขาจับกล้องมาครับแล้วก็ขี่บนมอเตอร์ไซค์ด้วย ก็อยากให้พี่ๆน้องๆได้ดูครับ ก็ผ่านไปประมาณเดือนกว่าๆครับที่ไม่ได้มาถ่ายทำครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ งานก็ได้ประมาณ 70-80% แล้วครับ ก็เหลืออีกไม่เยอะครับก็น่าจะเสร็จเห็นไหมครับ โอ้ มาอีกตัวหนึ่งครับน่าจะ เช่ารายเดือนมาครับหรือรายวันก็ไม่รู้ครับ เอาให้ดูเท่านี้ครับมันตาลายครับมันตาลาย โอ้ เมกาครับ38ครับคันนี้ เครื่องน่าจะ P11C ครับ หรือเปล่านะพี่น้อง มีคอมมันเร็วคันเดียวครับโอ้2คันครับ360ก็มี ท่อเกษตรก็วิ่งได้ครับ ที่นี่ อันนี้ก็อีหลงครับอีหลง หลงเทอร์โบครับ น่าจะ 6D16 เทอร์โบ ว้ารถเชียร์แคทตัวนั้นโอ้มาแลนทางผีเว้ย น่าจะขับโดยปลาหำหรือเปล่า น่าจะขับโดยพ่อแก ปลาหำขับครับคันนี้ โอ้บ่อนี้ หลงฟูโซ่เยอะครับ เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ก่อนครับคลิปนี้มาดูทางขึ้น ไปเทกันเลย ใช่ไหมนั่นก็มาอีกแล้ว คันนี้ก็น่าจะเครื่องเทอร์โบครับมีคันเมื่อกี้เข้าไปครับ เข้าไปคันที่สองนะ เป็นเครื่องธรรมดา ไม่มีเทอร์โบ ขึ้นบ่อน้ำเนิบเลย โอ้มีควันด้วยโอ้พี่น้อง เราเจอตัวแรงครับ ตัวแรงตัวแรง ตัวแรงที่เคยอยู่ใกล้ๆกับทีมงานผมครับ เคยวิ่งอยู่ข้างๆกันเลย นู่นครับอยู่นู่น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่ครับ ก็วิ่งไม่ไกลครับก็วิ่งไม่ค่อยไกลเท่าไหร่ก็พอวิ่งครับวันหนึ่งก็40-50 เที่ยวโอ้คันนี้ครับ นึกว่าเป็นคันที่ เคยไปวิ่งดินกับทีมงานผม ไม่ใช่ครับ จำผิดครับจำผิด เราก็อยู่ตรงนี้ก่อน มันก็ร้อนครับมันร้อนขามากครับแดดประเทศไทย ในบ่อก็มี36คันหนึ่งครับคันของ360ทางขึ้นก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอดู36ครับ36กำลังจะมา24มาแล้วครับ24 240เครื่องเขามาเร็ว 6M60 ครับ240เขามาเร็วมีอยู่ โอ้ยง่วงนอนพี่น้อง3-4คันครับ นิ่มๆเลยครับ โอ้ เนิ่มๆมาแล้วครับ360ของเรา ตัวแรงครับตัวแรงประจำทีมงาน นี่ครับ ก็จะสบายกว่าเพื่อนหน่อยครับ เป็นหัวถุงลมครับ นิ่ม ถอดลำโพงลากลูกออกครับ มาวิ่งดิน อีหลงก็มาแล้วครับคันนี้ป้ายเหลืองครับ ก็หายากครับที่ อีหลงจะเป็นป้ายเหลืองครับ น่าจะเป็นรถล่องมาก่อนครับคันนี้ นี่ครับราชาแห่งบ่อดินครับพี่น้อง ถ้าบ่อไหนไม่เจอหลงฟูโซ่นี่ ถือว่าไม่ผ่านครับ กระบงกระบะนี่ไม่ต้องถามเลยครับ แข็งโป๊กเลยถ้า หลงฟูโซ่ใช้แล้วนี่ ถ้าคันไหนบี้นี่ถือว่ากระบะไม่ผ่านครับ โอ้สับสองสับสามมาเลย ตัวแรงครับ เรามาอยู่นี่ได้มันกว่าครับ ดูเขาขึ้น เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในครับ สักคลิปสองคลิป พวก ระแนงก็หลุดออกหมดแล้วครับ ตัวแรงครับ แอร์ก็ไม่มีครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ